ถึงบ้านแล้วนะครับ อ้อยหวานๆสำหรับให้ เอฟ ซี ให้เด็กๆน้องๆช้างได้กินกันนะครับ นี่ครับสวยๆเลยลำใหญ่ๆมัดใหญ่ๆนะครับ สั่งออเดอร์ได้เลยนะ เอฟ ซี ในไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้เราถ่ายวิดีโอเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน การทำงานนะครับ ทีมงานคุณภาพ
เป็นไงหลงเป็นไงครับ ออเดอร์ออเดอร์ครั้งนี้ผ่านไหมลูก โควต้าครั้งนี้ต้องผ่านนะครับพี่หลงก็กินได้ครับ
เอ้า หลงกินฮอดอ้อยบ่นี่
อ่า
ปาดกำลังเคยเห็น
แปลกจริงพี่หลงกินอ้อย มีที่นี่ทีเดียวนะครับบ้านดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะครับอ่ามีหมากินอ้อยให้ดูครับ โอ้โหมีการปอกด้วย
ปาดดิถูก
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับหมากินอ้อย
เออกำลังเคยเห็นคือกันล่ะเนี่ย สร้างอะกินทั้งพุ่น
โอ้พ่อเลี้ยงอยู่โอ้พ่อท่าว่ะ
โอ้ ทดสอบเนาะ แสดงว่าอ้อยนี่หวานใส่ได้ผ่านผ่าน
ครับอะไรครับแสดงว่าอ้อยหวานกรอบจริงๆว่าสำ
ผ่านอย.
หลงเป็นหลงเป็นช้างอ้อย
หมูดาวก็กินนะครับ
แล้วก็เลยโมเมนหมามือ ผู้กตัญญูต่อครอบครัวผมมากนะครับ เอฟ ซี ดู ขนาดเป็นหมายังยังยังกตัญญูกับผมเลย
เอฟซี เคยเห็นไหมหลงกินอ้อยนะ
โอ้โหดูดูพี่หลงแล้วก็ดูดังดาวด้วย เดี๋ยวก็จะน้อยใจ หมากินได้ ช้างก็กินได้ครับช้างกินได้คนก็กิน้ดีครับ
โอ ยเคยเห็นไหม เอฟ ซี เคยเห็นไหม
โอ้โจ กล้อง
โอ้ตีกล่องไงเลยเว้ย
ตีกล้องพอตีละกาเลย โอ้
ดูเจ้าดาวนะ
เออกินแข่งกับช้างนะครับเอาไงลุง เอาไปเอาไปไปเอาไปข้างนอกไป ออกไป
เจ้าดาวกินดีดี
หลงไปไปไปไม่ต้องแสดงถึงขนาดนั้นออกไป
เออพี่น้องเอ้ย
ออกไป เอาอ้อยออกไปมา
เอฟ ซีเคยเห็นไหมเอฟซี
นี่ มานี่หลงเออนะ นี่
นี่นะครับใกล้จะหมดแล้ว
นี่นะ เอาไปหาน้องทำไมเอามาเอามาหลงหลงไม่ต้องไปให้น้อง ออกได้ออกออก
เอ้า โอ้ ให้อะไรพิเศษมานี่
โอ้โหสุดยอดครับ
ปาด
เอาไว้ให้ดาวกินครับ เอาละครับอ้อยผ่านไหมครับโควต้านี้นะครับตั้งชื่อคลิปนี้ว่ายังไงดีนี่ โอ้โหไอ้ดาวกวนนะพี่หลงแย่ง โอ้โหกตัญญูมากครับ ออกไปไหน
เบิ่งเอา
ดาวไม่แย่งหรอกหลงมานี่ มานี่ มานี่
ลงเอาอ้อยไปกินละ ดูหมูดาวกินอ้อยเอฟซี
ดาวกลัวดาวแย่งเหรอ โอ้โห กล้วยก็กินนะครับพี่หลงกล้วยก็กินแตงก็กินนะครับ
บรรยากาศบ้านดาวนะ
ดาวกินอะไร ก็กินได้นะครับ โอเค ต่อกิน ผมจำได้นะครับคลิปนั้นนะครับมีแฟนคลับ เอฟ ซี มาเยี่ยมน้องดาวเนาะเอาตังค์ให้นะครับน่าจะเชื่อมากที่พี่หลงนะครับเอาตังค์มาให้กับผมได้นะครับ มามามาเว้ยมามามานี่ ลงมานี่
โอ้ห่วงห่วงห่วง
มานี่มานี่ มานี่มานี่ได้เห็นน้องด้วยมา มาอันนี้ เฮ้ย มากินตรงนี้กินตรงนี้ไม่ต้องเอาไป
ไป ปัดโถ
ไม่ต้องเอาไป
ปาติโถ
หลงหลง
โอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ
เขาไปตัดอ้อยจากเฮียน ฮะลุงเก็บได้
ตั้งชื่อว่าตรวจสอบสุขภาพผ่านทั้งครอบครัว
เปลี่ยนแต่ทางล่างทางเทิงบ่เปลี่ยนบ่เขาว่าเยอะ
เจ๊กเปลี่ยนตั้งแต่ว่า ทั้งกินแตงทั้งกินกล้วย เป็นกินอ้อยพี่หลง
เจ้าหลง
เขาบอกว่า
เจ้าหลงกับดาวกินอ้อยแข่งกัน
อย่าไปเร็วนะ
ใช่ครับวิดีโอ
ก็เลยว่าเล่าบ่หามบ่อยู่ดอกเราจะไปนอนเว้นอยู่พุ่น
ได้อยู่กับตะลึงมีแต่ความสุขและความเจริญแม้กระทั่งหมา
แม่นบ่ไปพักผ่อนบ่ เนาะ
ไปดูอ้อยก่อน ใส่ไปยัยบิ๊กมัดอ้อยเจ้า
ผู้ใดไปตัดผู้ใดไปตัดแน่
ฮะ ใส่มัดอ้อยเจ้านั่นนะโอ้ยมันใหญ่เถอะ
ดาว
หาไปยังครับ มีเจ้าเพียรแบบก็โถเลย โอ้ย ดูนี่ เอาลงมานี่มานี่มานี่มากินข้างนอกมาลูกมา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้เป็นแผลผมให้เรายาใส่
ใส่แล้ว
ใช้ใช้ระบบ ใช้ชุด
นับเด้อ
แล้วผมนับ
ดาวก็ถึงแล้วดาวเลิกปีใหม่ป่านี่ แสนคุณโมเม่ทองเงินครบแล้ว เอาผู้ใดไปอีก เออ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืม subscribe และกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ ใครบอกพี่อันนั้นเจ้า ว่า ว่ามันประหัสอันนี้จะให้แจกให้มีเพิ่น เดี๋ยวผมเลยไปเป็นเป็นออเดอร์
น่าจะอยู่ประมาณ
แต่ว่ามือพี่อ้วน
น่าจะถึงสองร้อย
ว่าให้กินแล้วนี่
พี่พี่สมัย
สองร้อยมัดประมาณนี้นะครับ
บอกของพี่อ้วนนี่กินแล้วนี่
พี่อ้วนพี่พี่สมัยพี่แขกคนในกินมือนี่
มือนี่
เออ แต่ยังว่าให้คิวซี่ผ่านก่อน
เอา คิดว่า
แต่ว่าที่บอกอยู่เจ้าบ่หันมาแน่ขอผมมาไปเขียนอันนี้
แล้วนี่กินอ้อยเป็นไหมเนี่ย อ่าใครกินไม่เป็นหรอก
อันปลาในสองร้อยเด้อของเฮาของปะต้อย จะได้โทษมันดอน
ปล่อยในประมาณสองสองร้อยห้าสิบ
เคยโทษเคยโทษไปแล้วเขาบอกว่าบ่มี
อืมพี่เดือนนะครับ
มันเลยเกี่ยวบ่ ไม่ได้บอกเยอะ
พี่เดือนสายโยก เหมือนปลาขะแยงน้อยเราเลย
ตาน้อม ปาเกตบอกว่า วันศุกร์ปาเกตว่าวันพฤหัสขาของมันหมานสิบห้าไป อันแมคโครไปซื้อของมาขึ้นเฮียนที่เดือน
ไปโอเคนะครับ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เออเจ้าบ่ฮู้หยังสาวข่อยถามหาแล้วเนาะ รอปั๊มบ่ได้เนาะ แม่ใครบ่สาว สาวถามหาเลยดิ
ก็จะหมดแล้ว